นิยายเสียงเรื่อง ห้วงเสน่หา มายาแห่งฝัน โดยซูยุ ตอนที่2หญิงสาวรู้สึกงงงันต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น อะไรเนี่ย คนอะไรมารยาททรามขนาดนี้ เธอไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจตั้งแต่เมื่อไหร่กัน โดนใครเหยียบหางมาหรือไง เธอได้แต่อ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อว่าต้องมาเจอคนที่มีกิริยาถ่อยเถื่อน ไร้การอบรมอย่างชาวต่างชาติคนนี้ แต่เมื่อกี้ เขาพูดภาษาไทยนี่นา แถมยังพูดได้ค่อนข้างชัดเสียด้วย หญิงสาวคิด ตอนนั้น พนักงานบริการในลิฟต์ก็พูดกับเธอ เชิญขึ้นลิฟต์เถอะครับ คุณผู้หญิง จะไปชั้นไหนครับ อะไรนะ จะให้เธอขึ้นไปพร้อมกับนายเถื่อนคนนี้น่ะเหรอ ไม่มีวัน ชาลีคิด เมื่อพนักงานบริการถามเธอ ไม่ไปค่ะ ขึ้นไปก่อนเลย ชาลีปฏิเสธอย่างสุภาพ เมื่อเธอเหลือบมองดูคนไร้มารยาทคนนั้น ก็เห็นเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอก็ได้แต่เก็บความโกรธเอาไว้ เพราะเธอรู้จักมารยาทน่ะสิ อย่าไปโต้ตอบคนพาล คุณยายสอนเธอไว้ ตอนนั้นก็มีใครคนหนึ่ง วิ่งมาจากทางด้านหลังของเธอ ได้แล้วได้แล้ว เดมี่ ได้การ์ดใหม่แล้ว ดาวุฒเดินเร็วๆ ผ่านหญิงสาวซึ่งยืนรีรอตรงหน้าลิฟต์เข้าไปหาเจ้านาย และเมื่อเห็นว่าเดเมียนยังเฉย แถมยังคอยปรายตามาทางผู้หญิงไทยคนที่เขามองเห็นมาแต่ไกล จากทางด้านหลังของเธอว่า ผมของเธอสวยสะดุดตา เขาจึงเริ่มประเมินสถานการณ์ ในอาฮาโมเมนต์หรือวินาทีอ๋อของเขา ดาวุฒรีบเอ่ยบางอย่างกับสาวสวย ผู้ซึ่งไม่ใช่มีเพียงเรือนผมที่งามสะดุดตา แต่เมื่อได้เห็นใบหน้าของเจ้าของดวงตากลมโต กับแพรขนตาหนา เหนือพวงแก้มอิ่มเนียน เขาก็ยิ่งแปลกใจที่เดเมียนทำท่าเหมือนไม่ชอบใจเธอ ถึงแม้เดเมียนจะมีอาการว่าอยากจะอยู่ห่างผู้หญิงสวยๆทุกคนมานานนับปี แต่ทำไมครั้งนี้เขาถึงกับ ไม่ชอบเธอคนนี้ เชิญครับ ขึ้นมาด้วยกันดีกว่า การใช้ลิฟต์แต่ละครั้ง ก็ใช้พลังงานไฟฟ้าคิดเป็นเงินหลาย ไทยบาท อย่าให้เวส สูญเปล่าเลย ไปด้วยกันเถอะครับ ชาลีรู้ดีในเรื่องพลังงานที่ถูกคนเราใช้อย่างสิ้นเปลืองในการใช้ลิฟต์แต่ละครั้ง และเธอก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ นายคนเถื่อนก็พูดขึ้น ไปไปไปได้ละ ไม่ต้องรอ เสียเวลามามากละ ไม่ไปก็อย่าไป ผมจะไปสปา เดเมียนพูดกับพนักงาน แต่ก็ยังขยับเข้าไปที่ปุ่มกดในลิฟต์ แต่แล้วตอนนั้น กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเอเชียจากทัวร์คุณป้าคุณลุง ก็กรูกันเข้ามา และดันให้หญิงสาวร่างบางในชุดกระโปรงสีม่วง เข้าไปจนชิดกับผนังลิฟต์ด้านหลังสุด ชาลีต้องยืนตัวลีบ โดยมีคนตัวโตทั้งสองคนขนาบข้าง เธอไม่กล้าขยับตัว เพราะเธอยืนชิดอยู่กับคนเถื่อนคนนั้น แต่ตอนนั้นเอง คุณป้าคนที่มีกระเป๋าใบเล็กอีกใบ ก็ยกขึ้นวางบนกระเป๋าใบโต จนเธอต้องรีบหันหน้าหนี ไม่เช่นนั้น คงโดนที่จับกระเป๋าฟาดหน้าเอาแน่ๆ ร่างบางจึงต้องหันไปหานายคนเถื่อน เด็กเกเรตัวเท่ายักษ์ แล้วเขาก็ถอนใจ ส่งเสียงจิจะ บอกว่ารำคาญที่เธออยู่ตรงนี้ อย่างกับอยากจะอยู่ใกล้ ชาลีคิด และรู้ว่าเธอต้องอดทนเอาไว้ จนกว่าคุณป้าคุณลุง4 คนจะออกจากลิฟต์ ชั้น9 เธอได้ยินคนกลุ่มนั้นบอกพนักงานในลิฟต์ เมื่อมองดูแล้วก็คิดว่า ถ้าแขกมีกระเป๋าเยอะขนาดนี้ ก็น่าจะให้พนักงานนำขึ้นรถเข็น และไปส่งที่ห้องโดยใช้ลิฟต์ส่งของไม่ใช่หรอ แต่เมื่อเห็นว่า กลุ่มคุณป้าคุณลุงน่าจะมาจากประเทศไหนนั้น เธอก็รู้ว่ากฎระเบียบของโรงแรมคงใช้ไม่ค่อยได้ 9 ชั้น ใช้เวลา 20 วินาที ด้วยความเร็วของลิฟต์ชั้นละ 2 วินาที เกือบ 20 วินาที แต่มันนานอย่างกับ 20 ปีสำหรับเธอ เมื่อต้องมายืนชิดคนที่เธอและเขาก็ไม่ได้ยินดีที่จะได้มาอยู่ใกล้กัน ชาลีเผลอถอนใจด้วยความโล่งอก เมื่อลิฟต์มาถึงชั้น 9 และเมื่อคนกลุ่มนั้นทยอยเดินออกไปจนหมดทุกคนแล้ว เธอจึงขยับตัวอย่างรวดเร็ว ไปยืนใกล้ประตูทางออก ดีที่เธอสวมรองเท้าผ้าใบ แทนที่จะเป็นรองเท้าส้นสูง อย่างที่แม่บอกว่าใส่แล้ว เข้ากับชุดสวยๆที่แม่ซื้อให้มากกว่า ตอนนั้นพนักงานบริการก็พูดขึ้น เมื่อกี้บอกว่าชั้น10ใช่ไหมครับ ผมกดให้แล้ว คุณผู้หญิง และชั้น10ก็เป็นชั้นของสปาด้วยครับ คุณแฮร์ริส พนักงานในลิฟต์พูดกับเธอ แล้วก็หันไปบอกเดเมียน แขกประจำของโรงแรม และหุ้นส่วนสปาระดับพรีเมียมของที่นี่ ขอบคุณค่ะ ชาลีพยักหน้า พร้อมกับกล่าวคำขอบคุณพนักงานคนนั้น แล้วหันหน้าหนีไปหลบในมุมของเธอ เดเมียนต้องกำมือไว้แน่น เมื่อเขาได้เห็นเรือนผมงามจากทางด้านหลังในระยะใกล้ แล้วเขาก็พูดเป็นภาษาอาหรับกับดาวุธ ขึ้นไปเก็บของ เตรียมตัวกลับมิชิแกน พอพูดจบ ดาวุธก็ทำหน้าว่าแปลกใจ แต่เขาก็ไม่ถามอะไร พอลิฟต์จอดที่ชั้น10เดเมียนก็เดินตามหลังหญิงสาวผมงามคนนั้นออกจากลิฟต์ไป ก็เดเมียนบอกเขาใน message แล้วนี่ ว่าจะไปสปา การทำธุระสำคัญแทนแม่ของเดเมียนเสร็จสิ้นลง ธุระเรื่องเซ็นสัญญากับซัพพลายเออร์รายใหม่ ผู้จัดหาเครื่องหอมชั้นดีสำหรับสปาในโรงแรม และสถานพักตากอากาศหลายแห่งในอเมริกาและยุโรปของแม่ ตามแผนเดิม พวกเขาคงจะยังอยู่ที่กรุงเทพต่อกันอีก 2-3 วัน หรืออาจจะนานกว่านั้น แต่หลังจากเมื่อคืนนี้ เมื่อได้พบกับโรเจอร์เรา คนที่เขาเรียกว่าเจ้าคนมากเล่ห์ เดเมียนก็ต้องล้มเลิกแผนเที่ยวตามประสาหนุ่มโสด และต้องรีบเดินทางกลับบ้านในมิชิแกน เรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นในโลกนี้ เขาเองก็เคยได้รับข้อมูลมาบ้าง ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่า โลกกำลังจะเผชิญกับเรื่องเลวร้าย อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หากเป็นเช่นนั้นจริง และทางการไทยปิดน่านฟ้า ปิดการเดินทางระหว่างประเทศ เขาก็อาจมีปัญหา แม้ว่าเขาจะทำได้ด้วยการยกหูไปหาพ่อ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงต่างประเทศแห่งสหรัฐอเมริกา ช่วยให้อำนวยความสะดวกในการท่องราตรีที่กรุงเทพของลูกชาย แต่นั่นไม่ใช่เขา เดเมียนไม่เคยคิดจะใช้อำนาจจากตำแหน่งของพ่อทำอะไรอย่างนั้น ชายหนุ่มนึกห่วงว่า โลกเราจะเป็นอย่างไร หากเป็นไปตามสิ่งที่เจ้าคนมากเล่ห์เพิ่งจะบอกแก่เขา เดเมียนครุ่นคิดถึงเรื่องลับๆ ที่มิสเตอร์เลาบอกแก่เขาระหว่างดินเนอร์เมื่อวานนี้ บริษัทยาคงจะเริ่มคิดค้นวัคซีนไว้ขายแข่งกันจนรวยเละในอีกไม่นาน ผมเองก็ยังมีหุ้นกับบริษัทยาในอเมริกา คุณไม่สนใจจะลงหุ้นกับผมหรอครับ นั่นล่ะ เขาถึงเรียกนายเหล่าว่าเจ้าคนมากเล่ห์ เหมือนที่แม่ของเขาก็เรียกเช่นนั้น เดเมียนไม่ได้ละสายตาจากร่างบางเจ้าของเรือนผมงาม ซึ่งจำอ้าวนำหน้าเขาออกจากลิฟต์มาจนถึงทางแยก ซึ่งทางหนึ่งทอดไปยังสปา เขายังคิดวุ่นวายไม่เลิก ทั้งที่ใจเต้นโครมครามมาตลอดเวลาที่เธอมายืนอยู่ชิดแผงอกของเขาตอนที่อยู่ในลิฟต์ ไม่ใช่แค่เรือนผมของเธอที่งดงาม แต่ใบหน้าของเธอก็สวยเหมือนในฝันของเขา เขาควรจะดีใจและดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขน เหมือนที่เขากับเธอได้ทำทุกครั้งในความฝันไม่ใช่เหรอ เขาเจอเธอแล้ว นางในฝัน เธออยู่ที่นี่ ที่เมืองไทยมาตลอดอย่างนั้นเหรอ และเธอเป็น ชายหนุ่มถอนใจออกมาในขณะที่ครุ่นคิดถึงคำว่า mistress จะเมียน้อย เมียเก็บอะไรก็ช่าง เขาก็ยังอยากจะจูบเธออยู่ดี ทั้งเพื่อดับความโหยหา ซึ่งทำได้แค่จูบในฝันมาตลอดเกือบ2 ปี และการได้จูบเธอ อย่างที่ฟารุกบอก มันจะรักษาให้เขาหายจากอาการฝันประหลาดนี้ได้สักที เดเมียนยังครุ่นคิด ขณะที่ก้าวเท้าเข้าไปใกล้สปา และเมื่อเขาปรากฏตัวที่เคาน์เตอร์ตรงส่วนต้อนรับของสปา เขาก็พบกับแขกโรงแรม3 คน ยืนคุยกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ ด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงรัสเซีย เดเมียนลอบสังเกตและเดาว่า กลุ่มชายตัวโตผิวขาวผมสีเข้มทั้ง3 คนนี้ น่าจะเป็นพวกลูกผสมเติร์กเมนิสถานกับรัสเซีย และตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับรอยสักบนอกด้านขวาของหนึ่งใน3 คนนั้น เมื่อคอเสื้อคลุมของโรงแรมเปิดออก รอยสักแบบที่เคยเห็นในกลุ่มมาเฟียรัสเซียทั่วโลก ซึ่งพวกนี้ก็เดินเกลื่อนในกรุงเทพและเมืองชายทะเลของไทย เมื่อคนกลุ่มนี้เดินออกไปจากสปา ชายหนุ่มก็เหลือบมองไปที่จอของกล้องวงจรปิดที่เคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นทางเดินมายังสปา เขาเห็นคนพวกนั้นกำลังหยุดยืนคุยไม่ห่างจากทางออก ด้วยสังหรณ์บางอย่าง เขาจึงแกล้งเดินออกไปใกล้บริเวณนั้น ซึ่งพอจะได้ยินเสียงพูดคุย ภาษาอาหรับผสมเออร์ดู ที่พวกนั้นพูดคุยกัน บอกเรื่องราวบางอย่าง และที่บอกได้ชัดก็คือ คนกลุ่มนี้ ไม่ใช่ชาวมุสลิมที่ดี เพราะพวกนั้น กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องสาวไทยคนหนึ่ง เดเมียนสะดุดกับคำว่าสาวผมสวย คนที่พวกนี้บอกว่าถ้าได้สาวไทยคนสวย ซึ่งพักอยู่ห้องริมติดกับห้องของพวกนี้ มานวดให้คงรู้สึกสบายตัวกว่านี้ สบายตัวเหรอ เดเมียนกำหมัดไว้เมื่อได้ยินคำนี้ แต่แล้ว เมื่อคนพวกนั้นเดินไป และพนักงานมาเรียกเขา และเริ่มพูดคุยทักทายเขาอย่างคนที่คุ้นเคยกัน ในฐานะที่เขาคือเจ้าของคนหนึ่งของสปาแห่งนี้ ชายหนุ่มจึงต้องละเลยความรู้สึกห่วงใยต่อใครบางคนไปเสียก่อน เมื่อเขาเข้าไปนั่งโดยมีเครื่องดื่มเย็นๆรสชาติแบบตะวันออกมาเสิร์ฟ เขาก็ยกแก้วเครื่องดื่มเย็นนั้นดื่มจนเกลี้ยง คล้ายหวังว่าจะใช้มันดับความร้อนรุ่มภายใน และสุดท้าย เขาก็ลุกยืนขึ้น หลังจากนั่งอยู่ตรงนั้นได้ไม่ถึง10 นาที ชายหนุ่มร้องบอกให้ยกเลิกเวลานวด ผมเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระสำคัญ เขาบอกพนักงานแล้วก้าวยาวๆออกไปตามเส้นทางที่เห็นว่าเธอเดินไป เมื่อเขาไปยืนตรงจุดที่เห็นว่า สาวผมงามเดินแยกไปตอนออกจากลิฟต์ เขาก็ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยดังมาจากตรงสุดทางเดิน Hey stop it เขาตะโกนออกไปให้พวกนั้นหยุดการกระทำเสีย พร้อมกับวิ่งอย่างเร็วที่สุดเข้าไปหากลุ่มคนที่เพิ่งเดินสวนเขาออกมาจากสปา